อ๋อ นี่อีกโลกนึงว่ะอีกสามโลก
สวัสดีครับ โกดังอัพเดท สเตชั่น เราจะมารีวิวกระสอบเสื้อคาร์ดิแกน อันนี้เป็นงาน Japan กระสอบ ร้อยกิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวเราพับดูนะครับ
เป็นงานผ่านหน้า
งานผ่าหน้านะครับ บางชิ้นก็อาจจะมีป้ายห้อยตัดสต็อกมานะครับ ก็ช่วงนี้ที่เราต้องใช้สีดำกันก็มีพอสมควรนะครับ สามารถเอาไปขายในเรื่องของช่วงสีดำสีขาวก่อนได้นะครับ ส่วนผ้าสีก็เดี๋ยวอีกพักหนึ่งเราก็เอามาขายได้นะครับ ก็จะคะแบบคะไซส์นะครับ แต่ส่วนใหญ่พวกนี้มันก็จะ free size ฮะ ใส่ใส่ได้หมดนะฮะ หลักๆจะเป็นผ้าเอ่อออกบางนะครับ ขายได้ทุกฤดูนะครับ อากาศร้อนก็ขายได้ อากาศเย็นขายได้ ใช้ในห้องแอร์ก็ได้นะฮะ ก็เรียกง่ายว่า general purpose นะฮะ ใช้ได้หลากหลายนะครับ
จะเป็นงานผ่าหน้าล้วนนะคะ เน้นแขนยาว แขนสั้นมีปนบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแขนยาว เนื้อผ้าก็จะเป็นคาร์ดิแกน แล้วก็มีไหมพรมผสมบ้าง
บางชิ้นก็อาจจะเป็นผ้าถักนะฮะ
อ่า เป็นผ้าถัก
อ่าผ้าถักมาบ้าง
อ่า มีสวมหัวปิดมาบ้าง
เว็บลองดูวิธีเวลานบ อ่า พี่นพก็โชว์นะ ทำทำตามพี่นพลองดู อันนั้นกลับหัวกลับหางแล้วเว็บอ่ะ เอาเอา
จับไหล่จับไหล่
เอาเอาหัวขึ้น เออ
จับไหล่ถนัด
เออจับไหล่อย่างงั้น อ่ะ อันนี้เราก็เทรนน้องใหม่กันสดๆไปเลยนะครับ จับรีวิวเลย
กระสอบนี้สี กระสอบนี้สีดำค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงเทศกาลที่กำลังเศร้าใจอยู่ตรงนี้ก็เอาไปขายได้นะคะ ไปคัดเอา ไม่ให้เทศกาลเลย อ่า
อืม ไม่ใช่เทศกาลอืมวาระวาระ
ช่วงวาระเออวาระวาระ <laughs> ขอโทษ
ไม่ใช่เทศกาล เพราะว่าไม่ได้มีประจำ
ขอโทษค่ะ ขอโทษ ขอโทษออกสื่อ เรียบร้อย
เนี่ย สีดำอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ช่วงนี้ขาย ขายได้ราคาอยู่นะฮะ
นี่เว็บจับอย่างนี้เลย
อืม ชิ้นหนึ่งก็ ก็ทำได้เป็นร้อยนะครับ ชิ้นอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ผ้าใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับ
สีดาว สีดำ สีเทา สีขาวค่อนข้างเยอะ
แต่โดยหลักการก็ไม่เป๊ะทุกกระสอบนะครับ ว่าจะต้องเป็นไปอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นแต่ละกระสอบเราก็ต้องไป ไปคัดเอานะฮะ มันอาจจะติดดำมากน้อยอะไรอย่างนี้ว่าไปแต่ละกระสอบไม่เท่ากันนะฮะ
ลองรื้อรื้อชั้นหนึ่ง
ยังไม่ค่อยเจอผ้ากึ่งหนานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าบางนะฮะ
อ่ะอีกชั้นหนึ่งลูกโอ้โห สีดำ
สีดำ ได้ใจเลยกระสอบนี้
สีดำได้ใจจริงๆกระสอบนี้
มีจำนวนนะครับ
ไม่เป็นไรโยนเลยเว้ย ไม่เป็นไร
อ่าพอพอยกบ่าชูแล้วก็แล้วก็ปล่อยมาเลย
ถ้างงก็โยนเลยลูก อืม บางทีมันเป็นเสื้อสวมครึ่งตัวน้องเขาก็จะงงว่าเอ๊ะใส่กันยังไง
ก็เด็กผู้ชายนี่ ไม่ใช่เด็กผู้หญิงอะ
<laughs>
เด็กผู้หญิงเขาจับทีเดียวรู้
เออเขาจะหาบ่าไม่เจอ อ่าอีกชั้นหนึ่งลูก
ไปอ่าต่อเลย นบทลายกองหน้าเตี้ยหน่อย
เท่าที่ดูกระสอบรุ่นนี้ผ้าก็สะอาดนะคะ ผ้าสะอาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
มองแล้วรวมๆเหมือนอัตราของเสียต่ำด้วยนะครับ ไม่ค่อยเจอผ้าเลอะผ้าชำรุดนะฮะ
น้องเขาจะไม่เข้าใจนะไม่เป็นไร
อ่าอันนี้ อันนี้ อันนี้
น้องเขาไม่เข้าใจ
มัน มันเป็นใส่แบบคลุม
เขาจะหาแบบไม่เจอเพราะว่าเขาเป็นหนุ่มมาดแมน <laughs> หน้าน้องเขาเกาหลีเลยค่ะ
อ่า อืม
เขาก็เลยไม่เข้าใจ งานญี่ปุ่นเท่าไหร่ <laughs> สวยจังเลยตัวนี้ <laughs> กางไม่ถูกเลยใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับรีวิวแรกก็งงๆไปก่อน เดี๋ยวผ่านไปอีกสักสิบรีวิวก็แม่นเอง
ยูนิโค จี ยู
มาหมดอะยี่ห้อมีซาร่า
พวกนี้จะมีเยอะ
มีอะไรเงี้ยฮะ ปนๆมานะ แบรนด์เนมเราก็ไปคัดเอา
ค้าไปคัดเอา โอเคเนาะ
อ่า รวมภาพรวมๆเนาะ
ภาพรวม
นี่พนักงานรีวิวผมก็มีไอ้โม่งอยู่คนนะฮะ เห็นไหมฮะ
ๆวงอะไรนะ วงอะไรนะ
เกสโนวา
แคสโนวามาเอง
อ๋อมีเกสโนวาด้วยไหมโม่งมาเจียว อ่ะ โอเค ภาพรวมของคาร์ดิแกนญี่ปุ่นนะ ลองดู ก็ข้อมูลก็ลองดูครับ ที่หน้าเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท อัปเดต ขีดกลาง สเตชัน ดอท คอม นะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ก็จะลงไว้ใต้โพสต์วิดีโอ แล้วก็คำถามเพิ่มเติม ท่านก็ลอง inbox สอบถามมาได้นะครับ ยังไงฝากติดตามรับชมคลิปต่างๆนะครับ ก็จะทำเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ